สวัสดีครับนะวันนี้ผมก็จะมา รีวิวนะครับสเปคเครื่อง สองแบบสองสไตล์นะครับ เครื่องของยนต์เครื่องยนต์ Mazda สองนะครับเป็นรุ่น Mazda สองทั้งสองคันเลยนะครับแตกต่างกันนี่สีแดงน้องแดงแล้วก็นี่สีออกสีเทานมนะครับ สีเอออย่างว่าอ่ะสีเทานมก็ได้แล้วแต่ผู้ชมเห็นนี่นะครับ ก็แตกต่างกันนะครับ ทรงอันนี้เป็นทรงซีดานนะครับส่วนอันนี้เป็นทรงแฮชแบ็กนะครับทรงแฮชแบ็กนี่ทรงซีดานกับทรงแฮชแบ็กนี่มันเป็นยังไงเดี๋ยวมาชมผมอธิบายคร่าวๆนะครับทรงแฮชแบ็กก่อนมาตรงรถคันนี้ก่อนนะทรงแฮชแบ็กก็จะจะ ข้างหลังเนี่ยก็จะตัดตูดนะผมเรียกว่าตัดตูดก็แล้วกันนะครับเนี่ยจะตัดตูดแบบนี้นะครับตรงหน้าตรงหน้านี้จะคล้ายๆกันนะครับกับทรงซีดานนะครับ อ่านะครับทรงซีดานก็จะเป็นแบบนี้นะครับทรงหน้ากระจังหน้าก็จะตัดเหลี่ยมแบบนี้เหมือนกันโอเคนะแต่ ขอแนะนำก่อนว่าอันนี้คือรถอ่าคนละรุ่นกันนะครับ แต่ว่าทรงเนี่ยไม่แตกต่างกันอะไรมากมายนะครับแตกต่างกันตรงที่ว่าอ่าออปชันกับฟังก์ชันในการใช้งานนะครับอ่าโอเคมาซีดานครับจะเป็นแบบนี้ครับ อ่าเรียกว่าทรงซีดานนะครับก็เป็นตูดตัดแบบนี้เออไม่ใช่ตูดตัดนะครับ ก็จะเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะครับอ่าถ้าดูจากไอ้มุมทางฝั่งโน้นนะครับอ่าลองไปดูครับดูทางฝั่งมุมนี้ครับก็จะดูเป็น เป็นแบบยังไงนี่ครับเห็นไหม ก็จะดูเป็นแบบอ่า แต่ว่าทรงเท่นะครับอ่ะทรงเท่ไปอีกแนวหนึ่งอ่ะแล้วก็ทางกระจกนะครับ กระจกมองข้างเนี่ย ก็เหมือนกันนะครับพับพับเป็นกระจกพับไฟฟ้านะครับ อ่าก็จะมีอ่าสัญญาณไฟตรงตรงนี้นะครับอยู่ข้างตรงข้างนี้นะครับ ตรงซีดานนะครับนี่ตรงนี้โอเคนะครับอ่าเรามาตรงนี้ก่อนนะครับ เรามา ตรง ของ ตรงแฮชแบ็กนะก็จะมีตรงนี้เหมือนกันเห็นไหมครับนี่นะครับ อ่าเห็นไหมครับนี่ก็เหมือนกันนะครับ แต่แตกต่างกันแค่รูปร่างลักษณะคนละรุ่นแค่นั้นเองนะครับอ่ะต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูอ่า อ่า ให้ไง
เขาให้พูดป้า
อ่าเรามาดูตรงแฮชแบ็กก่อนครับ อ่าก็ จะเข้าเครื่องนะครับ จะเข้าไปข้างในนี่ก็ก็กดปุ่มนี้นะครับ ก็มีกุญแจสำหรับกุญแจนะครับ ก็อยู่อย่างนี้นะทรงแฮชแบ็กกับทรงซีดานนะทรงแฮชแบ็กนี้ก็จะแตกต่างกันแบบนี้เองนะครับเห็นไหมครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ ไว้คราวหลังผมจะสาธิตให้อ่ากุญแจอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็กดอย่างนี้ครับ มือมือนิ้วไหนก็ได้ครับกดจิ้มจิ้มไปอย่างนี้ครับ ก็เปิดมานี่ครับ อ่า ข้างในนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตามที่ท่านเห็นนะครับ ก็จะมีอ่าอะไรนะ ที่ผมว่าก็จะมีอ่าที่ปรับนี้นะครับอ่าเราต้องก่อนอื่นถ้าเราจะจะปรับพวกเนี้ยกระจกซ้ายขวามองซ้ายขวาได้เนี่ยครับกระจกได้เนี่ยก็ต้อง กดตัวนี้ก่อนโดยที่ไม่ต้องเหยียบคันเร่งเออคันคันเบรกนะครับเราก็ต้องกดปุ่ม push start นี่ก่อนครั้งหนึ่งตึ๊บ นี่นะครับกด push start ครั้งหนึ่งก็เปิดได้แล้วนะครับก็จะสามารถที่จะปิดได้ นี่นะครับเห็นไหมครับกระจกมองข้างก็ปิดเห็นไหมครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับเลื่อนเปิดนี่ แล้วก็เราจะปรับมุมองศา ซ้ายขวาก็อ่าเราจะปรับมุมข้างคนขับเราก็ปรับเราก็เอนอย่างนี้เห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับ นะก็จะปรับมุมกระจกเห็นไหมครับอ่าดูนะครับตัวนี้ แต่อันนี้นี่มันเฉพาะกดปุ่ม push start ครั้งแรกนะครั้งแรกนี่จะจะกดกระจกลงไม่ได้นะครับกดกระจกลงไม่ได้กดครั้งที่สองนะครับนะระบบไฟฟ้าในเครื่องยนต์ทำงานหมดทุกอย่างนะครับเหมือนกับทรงซีดานนะทรงซีดานก็อย่างนี้นะครับก็สามารถที่นี่เห็นไหมครับก็จะปลด ได้เฉพาะคนขับนะครับเฉพาะข้างคนขับที่ที่จะปลดออโต้ได้นะขึ้นลงออโต้ได้นี้นะครับหรือว่าจะเอาแบบครึ่งแบบนี้ก็ได้ครับนี้ก็ได้แต่ถ้าเรากดลงหมดสุดมันก็เป็นออโต้ให้กดขึ้นสุดก็เป็นออโต้ให้โอเคนะอ่ะ มันก็เหมือนกับทรงซีดานนะทรงซีดานก็คล้ายคลึงกันนะครับอ่า ก็มีอะไรก็อันนี้คือกดปุ่ม push start ครั้งครั้งที่สองเนี่ย คือไฟ แอร์นะครับระบบอะไรทุกอย่างทำงานเหมือนกันหมดนะครับอ่า แล้วมีอะไรแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทรงแฮชแบ็กกับทรงซีดานครับที่อ่ามีฟังก์ชันตัวนี้ด้วยให้มาให้ด้วยนะก็คือก็คืออ่าพวงมาลัยนะครับสามารถที่จะอ่าเจ้าของอาจจะไม่รู้นะคือก็ไม่รู้ตอนนี้แหละนะครับพวงมาลัยเนี่ยสามารถปรับได้สี่ทิศสี่ทิศทางนะครับคือปรับยังไงนะครับก็นี่ครับ
ดูอยู่ข้างล่าง
นี่ครับกดข้างล่างนะครับก็กดตรงนี้นะครับก็จะมีที่ปุ่ม กดอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเห็นไหมมามาซูมมาใกล้ๆมันเนี่ยตรงนี้เห็นไหมแล้วกดอย่างนี้เห็นไหมลงมาอย่างนี้แล้วก็ขึ้น หนึ่งนะขึ้นได้แล้วก็ปรับ เอานะครับแล้วก็ลงอย่างนี้นะขึ้นลงนี่นะครับแต่บางรุ่นนี่ก็อาจจะปรับไม่ได้นะครับก็ประมาณนี้นะเราก็ปรับตามใจให้มันอยู่หน้าจออย่างนี้นะครับโอเคเมื่อได้มองคนที่เราชอบนะครับจะไม่มีนะครับโอเคแต่สำหรับซีดานรุ่นซีดานของน้องแดงเนี่ยก็จะมีเอโอเคเดี๋ยวพาไปที่
ปิดก่อนดิ
น้องแดงก่อนนะครับโอเคปิดก่อนนะขออนุญาตปิดก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวพาไปต่อ อ่ามาเลยครับ รถซีดานนะครับก็เหมือนกันนะครับก็จะกดปุ่มอย่างนี้เหมือนกันนะครับกุญแจก็อยู่ในระยะประมาณหนึ่งเมตรหรือครึ่งครึ่งครึ่งเมตรหนึ่งนะครับก็กดไปได้นะครับนี่นะครับก็เปิด มาได้นะครับอ่ะ เดี๋ยว ให้ดูชมดูนะครับว่ามันจะคล้ายคลึงกันหรือแตกต่างกันแบบไหนบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะมี option มา มา เพิ่มจากซีดานมาอ่าแค่ สองสามฟังก์ชันนะครับก็ ไม่ไม่ ไม่เยอะอะไรมากมายนะไม่แตกต่างอะไรมากมายก็จะอันนี้ก็ปรับได้เหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับก็กดนี้ก็ปรับโยกขึ้นลง เลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเห็นไหมครับซ้ายขวา ซ้ายขวาไม่ได้นะต้องเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแล้วก็แบบปรับแบบสี่ทิศทางอ่ะนะครับตามตามแต่เราจะชอบเมื่อชอบแล้วสไตล์นี้แล้วเราก็กดลง กดขึ้นทีนี้ล็อกมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่นะครับก็อีกอย่างหนึ่งเราก็กดตัวนี้นะครับกดปุ่ม push start ไปปุ๊บหนึ่งครั้ง เหมือนกันนะครับไอ้หน้าจอตัวนี้เปิดนะครับ นี่หน้าจอตัวนี้เปิดอ่านี่ก็กดตัวนี้ไปนะครับก็ทำการแบบว่าอะไร คือทัชสกรีนมือได้ในช่วงขณะที่รถยังไม่วิ่งนะสามารถที่จะทัชสกรีนหน้าจอได้แล้วก็ ระบบแอร์ก็ยังไม่ได้ทำงานนะครับนี่ก็ ต้องกดปุ่ม push start อีกครั้งหนึ่งนะครั้งที่สองถึงจะทำงานเหมือนกันนะครับนี่แอร์ก็เริ่มทำงานแล้วนะครับนี่ประมาณนี้นะครับนะไฟหน้าจออ่าไฟหน้าจอนะครับ อ่าเขาเรียกอะไรนะปรับนะครับ ก็ทำงานเหมือนเดิมแต่ถ้า เรานะก็หน้าจอตัวนี้นะครับที่จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อเรากดกดปุ่มอ่า push start อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เหยียบเบรกนะครับเหยียบเหยียบเบรกถึงจะทำงานนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูจนกว่ามันจะขึ้นกุญแจสีเหลืองเออสีสีน้ำเงินเออสีสีเขียวแบบนี้นะครับ อ่าสีเขียวแบบนี้นะครับสีเขียวแบบนี้แล้วก็อ่าออกมาแบบนี้นะครับสีมันจะออกมาแบบนี้ปุ่มปุ่ม push start นะครับก็เราก็พร้อมกับเหยียบเบรกนะครับแล้วก็กดอีกทีหนึ่งเดี๋ยวคอยดูตัวนี้นะครับ อ่าจอนี่เห็นไหมครับนั่นขึ้นมาแล้วเห็นไหม นี่โอเคก็จะขึ้นเป็นระบบอ่ามีตัวเลขไอ้ที่ตัวตัวเลขพวกนี้มันแสดงได้ก็เพราะอะไรครับมันมันไม่ใช่อ่าเห็นชัดไหมเนี่ยไม่เห็นนะตัวเลขเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน นี่ไงเห็นไหมอ่านี่เห็นไหมเห็นลางๆไหมเออโอเคที่มันแสดงได้ก็เพราะตรงนี้นะครับตรงนี้ข้างในเนี่ยเห็นไหมอ่ะเห็นไหมนี่ข้างในเนี่ยเห็นไหม เออก็ประมาณนั้นแหละมันจะส่งเหมือนกับไอ้จออะไรนะจอโปรเจคเตอร์อะไรเงี้ยเออประมาณนั้นอ่ะโอเค ก็เดี๋ยวขออนุญาต ดับเครื่องก่อนนะ ดับเครื่องแล้วก็ปกติครับเราก็กดหนึ่งครั้งนะครับกดปุ๊บอ่ะก็ดับปกตินะครับปิดดับแล้วเรียบร้อยก็ฟังก์ชัน option ก็ไม่แตกต่างอะไรมากก็มีแค่นี้เดี๋ยวผมจะพามาชม อ่าอันนี้หน้า หน้าจอเอ่ออะไรนะ เครื่องห้องเครื่องก็แล้วกันห้องเครื่องเหรอเครื่องงั้นพาผมพามาชมห้องเครื่องของอ่า ทรงแฮชแบ็กก่อนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ อ่า เปิดนี่ก่อน
ดูเขาหน่อย
อ่า อ่าครับมาเลยว่าจะแตกต่างกันยังไงนะครับ เปิดมานี่เปิดมาปั๊บ เปรียบเทียบดูเลยว่าเครื่องทรงแฮชแบ็กกับซีดานจะเป็นยังไงนะครับก็จะประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องของผมด้วยเหมือนกันนะครับ อ่า อ่านี่ครับก็เปิดก็อย่างนี้นะครับก็ขึ้นมาเอาเอานิ้วใดนิ้วหนึ่งเกี่ยวตรงนี้นะครับตรงนี้เห็นไหมก็เปิดกระโปรงหน้ารถออกมาแล้ว แล้วก็
แล้วเป็นคนถามว่าได้เกียรติตรงนี้ได้ไหม
นี่ <laughs> นี่แล้วก็นี่นะครับเราอย่าลืมผมลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับเป็นเทคนิคที่เราตรวจสอบรถยนต์มาสด้าจะแท้หรือไม่แท้หรือเอ่อเป็น ย้อมสีย้อมแมวอะไรเนี่ยอีกอย่างนึงนะครับก็ต้องดูตัวนี้ด้วยนะครับนี่ตรงนี้เห็นไหมเพื่อนเห็นไหมนี่คือนี่ของของแท้ของเขาดั้งเดิมจากโรงงานนะครับนี่คือของแท้เขานี่ทรงตัวนี้ก็น่าจะมีนะครับมาดูหรือว่าไม่มีก็ไม่รู้ ผมไม่ได้ตรวจอ่ามีเหมือนกันนะครับโอเคนี่ของแท้นะครับฝามันยังเดิมๆนะครับโอเคไม่ถูกเฉียวไม่ถูกชนไม่ถูกบุบนะครับโอเคมาทรงดูทรงนี้นะครับทรงแฮชแบ็กนะก็เครื่องยนต์หนึ่งพันสามหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งหนึ่งพันสามร้อยซีซีนะครับอ่า
พันห้า
ฮะ
พันห้าเครื่องดีเซล
อ่าขอโทษ อ่าใช่ขอโทษครับขออภัยนะ
ตายแล้ว
อ่าหนึ่งพันอ่าล้อนะครับมามาพบชมกันนะอันนี้ไม่ได้โปรโมทโฆษณาอะไรนะล้อนะครับล้อแม็กนี่แตกต่างกันอันนี้ล้อล้อแม็กทรงซีดานก็เป็นล้อแม็กแต่งนะครับแต่งทั้งสี่ทั้งสี่ข้างเลยสี่สี่ล้อเลยก็คือว่าเป็นทรง คือขอบสิบเจ็ดนะขอบสิบเจ็ดนะครับประมาณนี้อ่าเป็นอะไรนะ เขาเรียกว่าเป็น ดิสนะครับดิสทั้งสี่สี่ล้อเลยนะครับนะพูดง่ายๆนะครับนะตัวนี้ทรงแฮชแบ็กนี่ก็เป็นล้อแม็กแต่งเหมือนกันเห็นไหมครับก็สวยคนละอย่างคนละแบบนะอันนี้เป็นดำดำอ่ะเป็นเป็น ดำดำยังไงดำด้านนะครับอ่ะโอเคนะครับเป็นขอบสิบหกนะครับประมาณนั้นนะครับ อ่าก็เป็นอะไรดิส ดิสเบรกสี่สี่ล้อเหมือนกันโอเคนะครับ อ่าตรงไหนเนี่ยหลังคาหรือเปล่าหลังคาอันนี้ คือข้างบนหลังคาทรงซีดานเนี่ยรุ่นนี้นะครับก็จะไม่มีเสาอากาศเห็นไหมที่มันโผล่มาเนี่ยคือจะเป็นเสาอากาศที่อ่าฝังอยู่ในข้างหลังในข้างในในตัวเลยนะทรงส่วนทรงซีดานเนี่ยเออส่วนทรงแฮชแบ็กเนี่ยนะครับก็จะมีเสาอากาศเรียกว่าหนวดหนวดกุ้งแล้วกันผมขออนุญาตเรียกอย่างนี้นะหนวดกุ้งเนี่ยก็เราสามารถที่จะแต่งได้หรือไม่งั้นเขาเรียกว่าครีบปลาหางปลาหางปลาวาฬปลาอะไรก็ได้นะอืมประมาณนั้นแหละสำหรับผมทรงซีดานก็สามารถที่จะแต่งมาใส่ก็ได้นะครับประมาณนั้น ก็ข้างหลังก็จะแตกต่างกันแบบนี้นะครับโลโก้ส่วนโลโก้นะครับ โลโก้นี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเขาเลยนะครับทั้งหน้าข้างหลังกระจังหน้าก็จะมีโลโก้แบบนี้นะครับข้างหลังก็จะเป็นโลโก้แบบนี้ส่วนฟอนต์ตัวหนังสือก็นี่นะครับก็ใคร รู้มีความสามารถเคยมีประสบการณ์ก็บอกคอมเมนต์ผมมาได้นะครับว่าโลโก้มาด้าเนี่ย ตัวเลขมันหายไปไหน <laughs> ผมก็เพิ่งมารู้นี่แหละเพื่อนบอกนะว่าตัวเลขหายว่าผมว่ามาด้าเฉยๆนะ แต่บางที่นะมีมาด้าสองนะแต่บางที่ก็มันมีตัวเลขด้วยนะอันนี้สำหรับผมเนี่ยไม่มีตัวเลขนะก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรผมก็ไม่ด้วยอะไรแต่แต่อ่าดู ไฟนะครับไฟเลี้ยวไฟท้ายของ Mazda ทั้งสองรุ่นเนี้ยซีดานกับทรงแฮชแบ็กเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับทรงซีดานก็จะเป็นแบบเหลี่ยมอย่างนี้เห็นไหมครับเห็นไหมครับ อ่าถ่ายดูดีๆหน่อยครับเนี่ยประมาณนี้มันจะ โค้งมาทางข้างนี้เลยนะครับแล้วก็ประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็เห็นไหมครับแล้วทรงแฮชแบ็กทรงแฮชแบ็กก็จะอยู่ประมาณนี้เห็นไหมครับก็แตกต่างกันเหลี่ยมนิดเดียวเองนะครับเพราะว่ามันก็จะไปตามอ่า ออกแบบมาตามอะไรทรงข้างหลังอะทรงทรงแบบ อ่ะไอ้ยังไงคือตัดตูดแล้วแหละนะเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ก็จะเป็นไฟก็จะเป็นเหลี่ยมเล็กๆอย่างนี้แล้วก็ ฟอนต์ ลองซูมมาฟอนต์ครับนี่เห็นไหมฟอนต์อันนี้เหมือนกันครับเป็น เป็นอะไรนะเขาเรียกว่าเป็น โครเมียมอะโครเมียมสวยใสอย่างนี้แหละเหมือนกันโครเมียมนี้ Mazda สองเนี่ยเขาจะบอกตัวเลขด้วยมีตัวเลขด้วยของผมหายไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็ยังรู้คิดคิดสงสัยอยู่นะครับแต่ก็เออช่างเถอะนะเขามีนะแล้วก็ฟอนต์นะฟอนต์ก็เหมือนกันนะเป็นโครเมียมเหมือนกันเห็นไหมครับทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะครับกระจังหน้าก็มีนะครับอ่าโอเคแล้วส่วนฟอนต์ตัวนี้ก็จะเป็นฟอนต์บอกอ่าระบุอ่าอะไรนะ เครื่องยนต์ยี่ห้อเครื่องยนต์นะครับว่าเป็น Skyactiv อ่าเทคโนโลยีดีนะครับคือเติมน้ำมันดีเซลนั่นเองนะครับของผมทรงซีดานก็มีเหมือนกันนะครับเช่นกันนะครับอ่าก็ประมาณนี้เห็นไหมครับ Skyactiv เทคโนโลยีดีนะครับโอเครุ่นนี้นะครับก็ ก็จะประมาณนี้อ่ะ ข้างหลังเออเดี๋ยวผมพาชมข้างหลังอันนี้คือสปอยเลอร์นะครับนี่ครับสปอยเลอร์นี่สปอยสปอยเลอร์ของทรงซีดานก็จะเป็นแบบนี้นะครับส่วนสปอยสปอยเลอร์ของทรงแฮชแบ็กนะครับหาสปอยเลอร์สปอยเลอร์ของทรงแฮชแบ็กแฮชแบ็กอยู่ไหนวะเนี่ยหาไม่เจอ มีแต่สอง เอ่อทรงทรงแฮชสปอยสปอยเลอร์ของทรงแฮชแบ็กแฮชแบ็กนี้ก็น่าจะไม่มีนะครับ มันก็จะมีตัวนี้นะครับก็แตกต่างนี้ไฟเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอ่าไฟไฟเบรกนะไฟสัญญาณเบรกอ่ะสำหรับการเปิดเปิดท้ายนี่ ต้องจิ้มอย่างนี้ใช่ไหมอ่านี่เหมือนกันครับจิ้มอย่างนี้ก็ออกมา ใช่เหรอ มันต้องเกี่ยวอะไรบ้างผมก็ ไม่ได้เป็นเจ้าของนะผมก็ อ่า ต้องเกี่ยวแบบไหนต้องเกี่ยวข้างข้างล่างใช่ไหม
นี่ตรงนี้ไง
อ๋อแต่ก็ก็เราแตะตรงนี้อ๋อแตะตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดมาเพราะว่าทรงแฮชแบ็กเนี่ยเขาจะแถมตัวนี้มาให้นะครับแต่บางบางบางที่นะบางเจ้าเขาไม่แถมนะครับบางเจ้าเขาไม่แถมตัวเนี้ยคือบางอะไรคือเอาง่ายคือบางเนี่ยถ้าเรามันเกะกะเทอะทะเราก็ออกได้นะครับเจ้าของเราก็ออกได้โอเคประมาณนี้อ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็
อ่าแตะเลย
อ่ามาดูของผมนะครับดูของผมนี่ก็ก็จิ้มตรงนี้นะครับประมาณ แบกเนี่ยเขาจะแถมตัวนี้มาให้นะครับแต่บางบางบางที่นะบางเจ้าเขาไม่แถมนะครับบางเจ้าเขาไม่แถมตัวเนี้ยคือบางอะไรคือเอาง่ายคือบางเนี่ยถ้าเรามันเกะกะเทอะทะเราก็ออกได้นะครับเจ้าของเราก็ออกได้โอเคประมาณนี้อ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็ อ่ามาดูของผมนะครับดูของผมนี่ก็ก็จิ้มตรงนี้นะครับประมาณ ปิดนิดหน่อยนะครับตรงนี้ มาดูใต้ให้หน่อยครับใต้ตรงนี้อ่าใต้นี้เห็นชัดไหมใต้ข้างใต้นี่เออประมาณนี้นะก็แตะตรงนี้นะครับ ก็แตะนี้ก็เปิดแล้วอย่างนี้เห็นไหมครับ
แล้วล้ออะไรอยู่ไหนครับล้ออะไร
อ่า ก็จะประมาณนี้ล้ออะไรก็จะอยู่ข้างในนี้นะครับนี่เห็นไหม
เนี่ยเปิดให้เขา
นี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนดูเพื่อนดูนี่เห็นไหมนี่มีล้ออะไรเห็นไหมอ่านะก็อยู่ตรงนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยได้เปิดหรอกเจ้าของอ่ะ
แล้วที่
นะ ก็
ยกโชคอยู่ไหนครับ
เนี่ยเห็นไหม แม่ลงแม่แรงนะ
แล้วก็ที่
แม่แรงเหรอแม่แรงก็มีนะครับ ก็อยู่อ่ะข้างในนั่นแหละนะครับ
อยู่ตรงไหนครับเอามาโชว์ให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูหน่อย
ผม โอ้ยมันจะสำคัญตรงไหนเนี่ยแม่ลงแม่แรงอ่ะก็อยู่แล้วกันผมขี้เกียจรื้อเนี่ยนะครับนะก็มีนะนี่คู่มือเขาไม่ใช่เห็นไหมเห็นไหมประมาณนี้อ่ะส่วนอันนี้บ้านทำมานี่อะไรอันนี้ก็
มันไม่มีครับในนี้ เดี๋ยวก่อนครับ
ก็จะอย่างดีหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้อ่ะ ดูนะก็อันนี้เขาแถมมาให้นะครับ อ่าอ่ามาดูมาชมดูตัวนี้ครับก็จะเปิดได้เหมือนกันใช่ไหมครับอ่าอันนี้ไม่เกี่ยวนะ
เอาเนี้ยไว้ฝั่ง
ไม่ใช่แถมเดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนนะครับขออนุญาตนะครับก็ประมาณนี้นะครับอ่าแม่แรงก็มีเหมือนกันแล้วก็อะไรนะล้อสำรองก็มีให้เหมือนกันนะครับ แม่แรงอันนี้ก็มีไหม
มี
อ่าก็มีเหมือนกันนะครับ
แต่มันอยู่ตรงนี้
อยู่ข้างๆนี้ใช่ไหม
อืม
อ่านี่ครับมันก็เปิดได้อย่างนี้เห็นไหมครับอ่าของผมก็อาจจะมีเหมือนกันนั่นแหละนะแต่ว่าผมไม่รู้ที่เปิดมันนะครับเพราะผมไม่ค่อยจะสนใจอะไรยังไงเท่าไหร่มีก็มีนะขับขี่อย่างเดียวนะครับโอเคแล้วก็สำหรับอ่าทรงแฮชแบ็กนี่นะผมพูดอย่างหนึ่งคือ อ่า ไม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า แต่ตอนนี้เปิดแล้วทำไมไม่มีไฟอ่ะมีไฟไหมอ๋อมีไฟนะครับไฟนี่เขาจะต้องปิดเปิดเองได้นะครับเปิดปิดเปิดปิดเองได้แต่ของผมเนี่ยเป็นทรงแฮชแบ็กเนี่ยคือ คือเปิดออกมาปุ๊บนี่ไฟมันก็จะออกอัตโนมัติให้เลยนะครับอ่า ประมาณนี้
อย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิด
ฮะ
นั่นนี่ก่อนนั่นยัง
อ่านะครับแล้วเดี๋ยวส่วนตัวนี้นะครับ คือข้างในของผมเนี่ย มันแต่งนะครับ <laughs> คืออันเนี้ยคือดึงได้นะครับเพื่อนดึงได้มันจะ สิบอ่าอะไรนะ หกสิบต่อสี่สิบนะครับคือพับเบาะหลังได้ของผมเป็นทรงซีดานแบบพับเบาะหลังได้นะครับแต่อันนี้ก็เหมือนกันทรงแฮชแบ็กนี่ก็พับได้เหมือนกันนะครับอ่าก็ดึงตัวนี้นะครับเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมดึงตัวนี้ก็จะพับลงได้นะแต่นี่ผม ขี้เกียจนะมันกลัวคลิปวิดีโอมันจะยาวไปตอนนี้เท่าไหร่ละ
เก้า
โอ้โห โอเคนะครับนี่ผม เรียกคร่าวๆนะแต่อันนี้นะครับมาเพื่อนๆมาดูนี่อีกทีนึงแป๊บนึงนะครับคืออันนี้เราเปิดไม่ได้ใช่ไหมครับเราต้องมากดตัวนี้ก่อน นะครับ นี่เปิดตัวนี้ปุ๊บมันก็จะปลดล็อกพอดีอ่ะอ่ะ นี่เห็นไหมครับก็ให้มันดังติ๊ดๆสองครั้งถึงจะปลดล็อกนะครับอ่าระบบก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าข้างข้างในก็ อาจจะดูรกๆรุงรังนิดหน่อยนะครับก็ประมาณนี้ไฟผมขออนุญาตให้ดูไฟตรงนี้นิดนึงนะครับ ไฟเนี่ย เนี่ยเป็นไฟข้างบนเนี่ยนะครับ อ่ะมาเลยเห็นไหมเห็นไหมไฟข้างบนเนี่ย คือมันจะเป็นไฟเป็นแบบไฟแต่งนะครับเนี่ยเห็นไหม มันจะสว่างมากเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าอ่ะผมขออนุญาตนะ เปิดก่อน แล้วก็ตัวนี้นะปุ่มตัวเนี้ยอืมนี่เห็นไหมครับเห็นไหมไฟมันก็จะเปิด อันนี้ถ้าเราเปิดเอ่อประตูข้างข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยเราก็มันก็จะออกอัตโนมัติแบบนี้ แต่ถ้าเราไม่อยากเปิดอะไรให้มันออกเลยเนี่ยเราก็ปิดให้สุดตรงนี้นะครับแค่นั้นเอง แล้วก็เวลาเราต้องการอ่าเปิดไฟใช่ไหมเวลาเราปิดปุ๊บเนี่ยปิดประตูหมดทุกด้านแล้วเนี่ย ไฟมันก็จะดับเองอัตโนมัตินะครับอ่าตั้งแบบนี้นะ แต่ถ้าเราตั้งแบบนี้คือเปิดไฟค้างไว้นะครับ กดปุ่มตรงนี้ค้างไว้ ไฟมันก็จะเปิดค้างไว้ตลอดเลยนะครับนี่ของผมนี่สว่างเลยนะครับ อ่าโอเคนะเดี๋ยวเรามาดูทรงแฮชแบ็กกันว่าจะเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ จะมีเมนูฟังก์ชัน option แบบไหนกันนะครับ ว่าข้างในแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ไม่ ไม่ไม่หนักมาก นี่ไปอยู่ฝั่งนู้นก็แล้วกัน อ่า อ่า
ตอนนี้มีเสื้อในสีครับ
โอเค คือไม่ได้เตรียมอะไรมานะครับ ก็เลยถ่ายกันแบบดิบๆอย่างนี้แหละ ขออภัยนะครับ นี่ก็อยากจะให้ผู้ชมได้รับรู้นี่นะครับ นี่ก็ไฟเป็นแบบไฟมาตรฐานของเขานะครับ ก็เปิดตัวนี้นะครับ ก็ขออนุญาตนะครับก็เปิด นี้ครั้งหนึ่งนะครับ นะเราก็เปิดไฟข้างใน อันนี้คือ เปิดค้างไว้เห็นไหมครับมันถ่ายตรงนี้เห็นไหมมันก็จะเห็นตรงนี้เป็นไฟเราเราแต่งเป็นไฟแบบ แอล อี ดี โอเคนะครับ สมมติว่าแบตหมดนะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะอ่ะเดี๋ยวผมเอานี้ไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ทรงแฮชแบ็กนี่แหละนะครับนี่สมมติว่าแบตหมดนี่แบตฐานของ รีโมทนะครับ อ่า ก็ นี่แกะออกมานะครับ ก็จะออกแบบนี้นะครับ นี่ ขอแนะนำนะถ้าใส่แบตหมดเนี่ย ขอแนะนำให้เปลี่ยนเป็นแบตของเขาเลยนะครับ แบตของเขาเลยจะทนกว่านะครับ สมมตินะครับว่าแบตหมด อ่ะ อ่า อย่างนี้นะ ใส่ไว้เหมือนเดิมนะ ผมขออนุญาตเอาไว้อย่างนี้ก็แล้วกันเนาะสมมติ สมมติ อ่า เป็นตัวอย่างให้ดู อ่า ออกละ แล้วก็นี่ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ เราจะ อ่า เราจะขับรถยังไง เราจะสตาร์ทรถยังไง อ่ะ มาชมกันเลยนะครับ มา มาเลยนะครับ เพื่อนๆมาเลย เองก็ไปอยู่ฝั่งโน้นดิ เออ สมมตินะครับ อ่ะ สมมติว่าปิดหมดแล้วใช่ไหมนี่อ่ะสมมติว่าเดี๋ยวผมจะปิดอันนี้ให้หมดก่อนนะครับ สมมติว่าแบตหมดใช่ไหมอ่าโอเค ถ้าถ้าสมมติว่า อันนี้มันยังไม่ล็อกใช่ไหมแต่ถ้าเราล็อกเนี่ย เราล็อกเราก็ เราก็ เสียบตรงนี้ครับ ถ้าเราจะล็อกนะ นี่นะ แล้วก็บิดมาทาง เอาง่ายคือ มาทางเหมือนเข็มนาฬิกาน่ะบิด เงี้ยเห็นไหมแล้วก็ออก อ่า โอเค แต่อันนี้ทำไงล่ะในเมื่อแบตแบตหมดเห็นไหมกดไม่ออกเห็นไหมโอเคนะ อย่างนี้นะแล้วก็เสียบกุญแจสำรองเข้าไป อันนี้มันแบตหมดแล้วนะที่ผมพูดเมื่อกี้นะ ก็เสียบเข้าไป แล้วก็หมุนทวนนาฬิกาครับ ปึ๊บ นี่ อ่าเห็นไหมครับไปผมไปชมกันเลยว่าสตาร์ทติดไหมนี่นะครับอันนี้คือสาธิตแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับอือหือนี่นะครับก็ยังไงอ่ะถ้าสมมติว่าแบตหมดใช่ไหมนะอันนี้เราก็ อ่าเสียบไว้เหมือนเดิมในกล่องเขาอ่ะทีนี้เราสตาร์ทรถยังไงล่ะไม่มีอะไรสักอย่างใช่ไหมครับปิดก่อนครับปิดก่อน ให้ปิดก่อนครับ อ่ะประมาณนี้นะครับนะก็ เอาง่ายๆนะครับอ่ะถ่ายตรงนี้เห็นชัดๆหน่อยนะครับแบบอันนี้ได้ไหมมีไฟ แฟลชไหมถ้าเราจะสตาร์ทเนี่ยเหยียบเบรกหนึ่งครั้งนะครับเห็นไหม ไฟสีเขียวจะกระพริบนะครับให้เราเอาอ่าโลโก้ของ Mazda ตัวนี้นะครับมาแตะตรงนี้ครั้งหนึ่งแตะตรงนี้ปุ๊บนะแล้วก็เปิดไฟ นี่เห็นไหมครับอ่าอ่าประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหมก็จะประมาณนี้ก็ใช้ได้นะครับอ่าก็ในช่วงหนึ่งระยะหนึ่งแหละแต่ถ้าเรา ขี้เกียจประมาณเดือนเนี่ยก็แล้วแต่เรานะเราก็ต้องไปเปลี่ยนนะถ้าเราอยากจะใช้แบบนี้นะก็แล้วแต่เรานะครับอ่าก็ประมาณนี้อ่าอันนี้ปลอดภัยนะครับก็อ่าใส่เกียร์พีโอเคนะเราก็ปิดตามปกติเห็นไหมแต่ถ้าเราจะสตาร์ทเนี่ย เห็นไหมถ้าอย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นไหมลองดูนะอย่างนี้นะทั่วไปนะเราจิ้มไหม ไม่ขึ้นสัญลักษณ์พวงกุญแจ สีเขียวไม่ขึ้นเห็นไหมครับ อ่าโอเคนะเพราะถ้าแบตเอตัวเนี้ยหมดนะครับอ่าเราเอาไว้ตรงเอวตรงอะไรเงี้ยเรามีวิธีอย่างหนึ่งคืออย่างนี้นะครับเราเราก็เอาตัวนี้ออกก็ได้นะมันไม่เกี่ยวนะมันไม่เกี่ยวนี่ดูนะดูนะเอาไว้ตรงนี้นะเนี่ยเอาเราแค่เอาโลโก้เห็นไหมโลโก้เหยียบเบรกนะครับเหยียบคันเร่งเบรกเห็นไหมเห็นไหมเออเหยียบคันเร่งเบรกนี้ค้างไว้แล้วก็มาแตะตรงนี้เห็นไหมมันก็จะออกเป็นสีสีเขียวนะครับไฟนี้ออกเป็นสีเขียวแล้วก็มีพวงพวงกุญแจอยู่ที่หน้าปัดนะครับแล้วก็แตะตรงนี้แล้วกดไป นี่เห็นไหมครับโอเคหรือยังเทคนิคแค่นี้ง่ายๆผมก็ทำได้ใครๆก็ทำได้รับรองถ้าคุณมีรถมาสด้าแล้วเนี่ย ไม่เสีย อะไรสักอย่างความรู้สึกนี่โอ้โหคุณ คือเสพติดมาสด้าเลยโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะยาวละยังไงยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับถ้าใครยังไม่ได้ติดตามนะครับก็สุดหล่อคนนี้ก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวอย่างนี้นะครับโอเคครับสวัสดีนะครับ